สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้ผ่านมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์นี่เข้ามาดูเจ้า เจ้าของนาจรวยครับนี่แกบอกว่าขอเป็นให้ใส่ป้ายชื่อเป็นชื่อลูกชายครับนี่ทางอู่ก็จัดให้เลยครับนี่ กวินครับนี่แกใส่ชื่อลูกชายแกครับ นี่ทางอู่ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วครับ สีก็ เจ้าของแกชอบสีนี้ครับนี่ก็โทรคุยกันนะเจ้าของชอบสีนี้อ่าก็เลยจัด ตามใจลูกค้านะครับนี่ถ้าใครจอง ถ้าใครจองแล้วอยากได้สีครับนี่ต้องรีบจองนะครับเพราะว่าเลือกสีได้เลยครับ นี่อยากได้สีแบบไหนครับโทรมาสั่งได้เลยครับทางอู่จัดให้ได้หมดครับนี่ นี่เจ้าของรถเขาชอบสี ลายประมาณนี้นะครับนี่ คันนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วครับนี่ เหลือแค่วางเพลาครับ
เราเก็บสีช่วงล่าง
อืมวางเพลาแล้วก็เก็บสีช่วงล่างกับเดินสายไฟครับ นี่ดูครับผมว่าสะดุดตาเปลกไปอีกแบบนะครับนี่ สวยไปอีกแบบครับสีนี้นี่
เข้าใจเลือกสี
อืมเจ้าของเขาเข้าใจเลือกสีครับนี่ สวยครับสวยสีนี้นี่ เหลือเก็บรายละเอียดช่วงล่างเล็กๆน้อยๆครับกับวางเพลา แล้วก็เดินสายไฟก็เรียบร้อยแล้วครับคันนี้ครับของนายจรวยนะครับสีนี้นี่ นี่ ถ้าเจ้าของเห็นนี่กดถูกใจให้แน่ว่าสีงามบ่นี่ว่า ดูครับนี่ผมให้ดูลายใกล้ๆเลยครับนี่ ดูครับ ลายอยู่ใกล้ๆเลยครับสวยๆครับนี่ นี่ครับเจ้าของก็ชอบสีนี้ครับนี่ ทางอู่ก็เลยจัดลายแบบนี้ให้เลยครับนี่อ่า นี่ครับ สวยๆครับเหลือแต่วางเพลาครับถอดเรียบร้อยแล้วครับนี่ น่าจะวางวันนี้แล้วครับนี่ เพลา วางเพลาเสริมแหนบครับอืม วางเพลาเสริมแหนบแล้วก็เก็บสีช่วงล่างครับ สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับของนายจรวยครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังครับ ดูครับมองแต่ข้างหลังก็สะดุดตาแล้วครับนี่ของนายจรวยนี่ ดูครับย่า ทางไอเดียเจ้าของรถครับแล้วก็เจ้าของอู่รวมกันนี่ออกมาครับ โอ้สีสันงามตาสุดยอดเลยครับนี่สวยครับสวย ถ้าใครสนใจอีแตนไว้ใช้งานครับติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยครับช่วงนี้รับครับงาน นี่ ก็ประมาณนี้ผมพูดถึงราคานะครับถ้าเทียบกับราคากับอู่อื่นนะครับนี่ ทางอู่เราถูกกว่าเยอะครับ ลองโทรมาสอบถามโทรมาเช็คได้ครับนี่ สอบถามทางไหนดูแล้วก็โทรมาปรึกษาเราได้ครับมาสอบถามเราได้เออ รถราคาประมาณเท่าไหร่เอาออปชั่นแบบนี้เพลาลอยเกียร์สองลูก กระบะเสมอหัวแบบนี้หรือว่าจะเอาแบบกระบะแค่ครึ่งเดียวก็ได้ครับนี่ แล้วแต่ครับแล้วแต่ละคันราคาไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่เจ้าของรถ แล้วแต่ขอเจ้าของรถอยากได้แบบไหนบ้างอะไรบ้าง สตาร์ทมือสตาร์ทกุญแจนี่ทางอูจัดให้ได้หมดครับ ทางเราดัมเราก็ทำนะครับดัมอีแตนดัมเราก็ทำครับนี่ มีติดจองอยู่คันหนึ่งแล้วครับอยู่ไหนนะ ร้อยเอ็ดครับนี่รอแป๊บนะครับดัมร้อยเอ็ดครับ คันนี้เอาก็จะเอาของพระพลาชัยเข้าครับนี่ คันซีก็ ล้างขัดเรียบร้อยแล้วครับนี่เหลือแต่คันนี้วางเพลาให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บสีช่วงล่าง ก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาไปเก็บสายไฟครับนี่ แล้วก็จะอันเอาของพระพลาชัยเข้าเลยนะครับ นี่ใครอยากได้ครับทรงประมาณนี้ครับนี่ ติดต่อมาทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ผมบอกเลยว่าไม่แพงครับ ถ้าใครอยากได้เกียร์ลูกเดียว เกียร์ลูกเดียวเพลาเดียว ผมบอกเลยครับเงินแสนมีทอนเยอะครับ นี่ เกียร์เดียว เพลาเดียวครับราคาไม่ถึงแสนครับผมบอกเลยครับ รถใหม่นะครับคันซีใหม่ต่อใหม่ทั้งคันครับ นี่ เกียร์เกียร์หนึ่งลูกครับ กับเพลา เพลาหลังอันเดียวครับผมบอกเลยครับราคาไม่ถึงแสนครับ นี่โทรมาคุยมาสอบถามทางอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ แต่ว่าคันนี้เขาเอาเกียร์สองลูกครับนี่ ชุดวางเกียร์ลูกที่สองจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่สองสองเกียร์ครับคันนี้เพลาลอยครับนี่ของนายจรวยครับ อืม คอกสูงด้วยของนายจรวย ออปชั่นเต็มครับคันนี้ แต่ว่าเครื่องเขาเอาไปวางเองครับเขามีเครื่องอยู่แล้ว คันนี้ ถ้าสนใจครับนี่ให้อู่ต่อเติมทรัพย์จัดให้ครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยครับนี่ ผมบอกเลยว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับนี่รถใหม่ครับ นี่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับต่อใหม่ทั้งคันนะครับนี่คันซีใหม่ ช่วงล่างใหม่อยากได้อู่เสริมแหนบให้เยอะๆครับโทรมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ นี่คันนี้เขายังเอาเป็นให้ทางอู่นี่จัดเป็นป้ายใส่ชื่อให้ด้วยครับ ทางอู่ก็จัดให้ได้หมดครับนี่ให้แต่บอกก่อนล่วงหน้าครับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วทำเสร็จแล้วค่อยมาบอกครับเพราะว่ามันแก้ไขเยอะ อันนี้ก็คุยรายละเอียดกันตั้งแต่แรกแล้วครับนี่ก็เลยนี่ ใส่ชื่อลูกชายครับ นี่ครับเจ้าอื่นรอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ของนายจรวยก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับเหลือแต่วางเพลาเก็บสีช่วงล่างก็ พร้อมเดินสายไฟแล้วครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูคันต่อไปครับของนี่ของพระพลาชัยก็จะจอดรอขึ้นนะครับนี่ นี่คันนี้เป็นคัน ซี ดี Max นะครับเป็นของพระพลายชัยครับนี่ อ่าอันนี้ก็ติดจองแล้วครับของพระพลายชัยครับวางเงินมัดจำเรียบร้อย ทางอู่ก็นี่ครับ คันซีก็ล้างขัดให้อย่างดีไม่ใช่ว่า เอาไปทำแบบ ติดดินติดโคลนนะครับเราล้างขัดก่อนยกขึ้น นี่ล้างขัดล้างให้สะอาดครับนี่โอ้ ได้ยางมาจากไหนตาขึ้นใหม่เทะ
โอ้ซื้อจนกว่าจะได้
อืมนี่ครับของพระพลายชัยเขาเอากระบะไอ้กระทะบรรทุกหลังครับนี่ ทางอู่ก็ เพลาเดิม กระทะบรรทุกครับนี่ของพระพลายชัยนะครับ นี่ แหนบก็ เสริมรอเรียบร้อยแล้วครับนี่ รอทางนายจรวยออกก็จะเอาคันของพระพลายชัยเข้าครับ นี่รอแป๊บหนึ่งนะครับนี่ ของนายจรวยก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับของพระพลายชัยก็นี่แหละครับคันซีก็เตรียมไว้หมดแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งครับนี่ นี่ครับของพระพลายชัยก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ เกียร์สองลูกเหมือนกัน เกียร์สองลูกครับ กระทะบรรทุกเฉยๆครับไม่ได้เอาเพลาลอย ก็กระบะก็เอาแค่ครึ่งเดียวนะ ไม่ กระบะสูงด้วยนี่ โอ้กระบะเหมือนตัวนู้นครับคอกสูงเหมือนกันนะครับของพระพลายชัย นี่แต่ละคันก็ราคาไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ออปชั่นแล้วแต่ลูกค้าครับ นี่ว่าจะเอาแบบไหนครับ ก็รายละเอียดและแต่ละคันก็ไม่เหมือนกันครับจะบอกราคาไปก็เดี๋ยวว่า พูดไปเอ้าวันนั้นเห็นราคานู้นวันนี้เห็นราคานี้ครับเพราะว่ารถแต่ละคันราคาไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับบางทีผมบอกราคาไปเอ้า มันมีทั้งเกียร์สองลูกสตาร์ทกุญแจมันออปชั่นทุกอย่างครับ บางทีไปก็เออเอ้าทำไมแพงจังอ้าว แล้วแต่ครับแต่ละคันราคาจะไม่เหมือนกันนะครับนี่ ถ้าเอาเกียร์ลูกเดียว แล้วก็ เพลาธรรมดากระทะธรรมดานี่ผมบอกเลยว่าไม่ถึงแสนครับ เออประมาณเงินแสนมีทอนครับตาบอกว่าเงินแสนมีทอนครับ ถือมาแสนหนึ่งเหลือกลับบ้านแน่นอนครับยังไงเหลือกลับบ้านแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับราคาคุยกันได้เลยครับนี่อู่ต่อเติมทรัพย์นี่ นี่ถ้าใครสนใจครับนี่ อยากได้ไว้ใช้งานครับอีแตนครับอยากได้คันซีเล็กคันซีใหญ่นะเรามีงบประมาณแค่นี้โทรมาคุยมาสอบถามทางอู่ได้เลยครับนี่ทางอู่ยินดีให้คำปรึกษาหมดครับ เจ้าของอู่พูดง่ายครับใจดีนี่ นี่ครับของพระพลายชัยนะครับครับคลิปนี้ยังไงผมขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับสวัสดีครับ